ท่านผู้ชมฮะขณะนี้ผมอยู่บริเวณต้องบอกเลยว่าเนินเขานะครับ ที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางขึ้นมาดูกระทิงนะครับ ที่นี่ก็อยู่เขตอำเภอวังน้ำเขียวของจังหวัดนครราชสีมา แต่เราจะพูดถึงกระทิง แล้วก็กระทิงมันจะออกมากี่ตัวมันจะออกมาเวลาไหนเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่กับท่านหัวหน้าครับ สวัสดีครับท่านหัวหน้าครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่
ครับขออนุญาตแนะนำเลยครับหัวหน้าครับ
ครับ ครับก็ผมครับ นายอนบบัวนวลนะครับนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการนะครับทำหน้าที่หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้านะครับ
ครับ
ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับกับคณะทททนะครับที่ได้
ครับ ครับ
นำคณะนะครับสื่อมวลชนได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับกระทิงแล้วก็บรรยากาศการท่องเที่ยวของวังน้ำเขียว
อ่า ครับ ครับ
ของโคราชเราเอง
อ่า
นะครับ
จุดแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูด้านหลังในหัวหน้านะฮะถามก่อนว่ากระทิงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราคิดไหมครับว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัว
ถ้าพื้นที่ทั้งหมดของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้าซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยเรามีพื้นที่ดูแลอยู่
ครับ อ่า ครับ
5,000 ไร่
5,000 ไร่
หรือว่า 8 ตารางกิโลเมตร
ครับ
นะครับสำหรับกระทิงที่ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยนับได้นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
อ่าครับ ครับ
ประมาณ 280 ตัวนะครับคร่าวๆใช่
280 โอ้โห เยอะนะครับ
อันนี้คือที่แบบไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำ
นะ ฮะ
ทีนี้หัวหน้าฮะคิดว่าไอ้280 ตัวเนี่ย สักกี่ปีที่มันจะเพิ่มขึ้นอีก
จริงๆแล้วจำนวนนี้ค่อนข้างคงที่
คงที่อ๋อ
ส่วนที่เกินเขาจะถูกขับออก
มันเป็นเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าพื้นที่มันจำกัด
อ๋อมันมีส่วนด้วยเหรอฮะ
นะครับ มีส่วนครับเพราะว่าพื้นที่หากินถ้าเราลองเอามาหารดูเนี่ย
ครับ อ๋อ
ถือว่าแน่นเกิน
อ๋อถือว่า
นะครับเพราะฉะนั้นการหากินของกระทิงเนี่ยเขาไม่ได้หากินอยู่ในพื้นที่แค่นี้
ครับ อ่ะ ครับ
เขาจะต้องเดินนะครับหากินเป็น
อ๋อ วง
วงรอบ
ทีนี้หัวหน้าฮะ ด้านหลังนี้เราเห็นป่าเขียวขจี
ครับ
นะครับ อันนี้หญ้าพวกนี้เราต้องลงไปปลูกไหม
เป็นหญ้าที่ปลูกขึ้นมาครับเขาเรียกว่าหญ้าลูซี่ใช่เพราะว่าหญ้าตามธรรมชาติเนี่ยมีไม่เพียงพอ
อ๋อปลูกขึ้นมา อ๋อ ครับ อ๋อปลูกขึ้นมา
นะฮะ ถ้าที่เห็นข้างหลังเนี่ยจะเป็นสภาพป่า
เออ ป่าฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วสภาพก่อนหน้าที่จะเกิดเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้านะครับเป็นสภาพที่เป็นเขาหัวโล้นมาก่อน
ครับ อ๋อ
อันนี้คือป่ารุ่นที่2 ที่เขาเริ่มปลูกมาตั้งแต่ประมาณปี
ครับ เออ
34-35 เป็นต้นมานะครับแต่ก็ได้ดูแลมาจนเรื่อยๆ
ครับ ครับ
จน30 กว่าปีเนี่ยถึงนี้ได้มีสภาพเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญสำหรับสัตว์ป่ามันไม่ใช่เฉพาะป่าอย่างเดียว
ครับ เออ เออ เป็นอะไรบ้างครับ
สิ่งที่เขาต้องการนะครับ
ครับ
กระทิงก็เหมือนกับวัวควาย
เออ
เขาต้องกินหญ้า
ใช่
เขาไม่ได้กินต้นไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีพื้นที่ที่เป็นทุ่งหญ้าให้เขา
ครับ ครับ
นะครับก็จะเห็นได้ว่าเรามีการจัดการพื้นที่นะครับเป็นในส่วนของทุ่งหญ้าด้วย
อา อืม ครับ
ทุ่งหญ้าแหล่งน้ำโป่ง
ครับ
แล้วก็พื้นที่ป่าเป็นที่อาศัยของเขาอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นอันนี้คือธรรมชาติ
อา อันนี้คือธรรมชาติที่กระทิงจะอาศัยอยู่นะครับ
ถูกต้องครับใช่
อ้าวตอนนี้หัวหน้าเชิญเลยครับ ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้เนี่ย ถ้าจะมาดูกระทิงบริเวณนี้เนี่ย ช่วงไหนดีที่สุดเชิญครับ
ครับ ครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ถือว่าเริ่มเข้าสู่หน้าฝน
ครับ ปลายฝนต้นหนาวว่างั้นเถอะอืม
นะครับซึ่ง ใช่ครับ ฝนเนี่ยกำลังเริ่มลงนะครับเพราะฉะนั้นน่ะก็จะเห็นได้จากด้านหลังคือเริ่มมีความเขียวขจีของทุ่งหญ้าแล้วก็ป่านะครับ
ครับ อา ครับใช่ครับ สวยมาก
ช่วงนี้กระทิงเนี่ยจะออกทุกวัน
ทุกวัน
นะครับแต่เวลาที่เหมาะที่จะชมกระทิงนะครับขอแนะนำเป็นตั้งแต่ประมาณบ่าย 4 โมงเป็นต้นไปเท่านั้น
บ่าย 4 โมง อ๋อ
เพราะตอนเช้าเนี่ยกระทิงเนี่ยเขาจะเริ่มหลบแดด
ครับ อ๋อกลัวแดดเหมือนกัน
ช่วงกลางวันเนี่ย ตัวเขาดำครับแล้วก็เวลาเขาโดนแดดเนี่ย
อืม อ๋อ ครับ
มันจะซึมซับความร้อนดูดความร้อนทำให้ผิวเหมือนเราไปตากแดดนะครับ
อ๋อ ครับ
ใส่เสื้อดำมันก็ยิ่งร้อน
อ๋อนี่เป็นความรู้ใหม่เลย
เพราะฉะนั้น ใช่ฮะกระทิงเนี่ยกลางวันเขาจะไม่ตากแดด
ครับ ครับ
ยกเว้น ช่วงที่ฟ้าครึ้มหรือว่าเป็นช่วงหน้าหนาว
อืม ครับ
เขาจะมันมีความเย็นเขาต้องการความอบอุ่นเขาก็แช่อยู่ตลอดทั้งวัน
อัน อ๋ออย่างนี้หัวหน้ากำลังจะบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยกระทิงมันจะไม่ค่อยออกตากแดด
ได้ ครับ
แต่ช่วงเย็นตั้งแต่
ตั้งแต่บ่าย 4 โมงเป็นต้นไปจนถึง
บ่าย 4 โมงเป็นต้นไป
6 โมงเย็น
มันก็จะออกมาก
ออกจะเป็นช่วงที่ออกมาก
เพราะว่า แดดมันร่ม
ข้างหลังใช่ครับใช่ครับ
แดดมันร่ม มันไม่หนีแดดถ้ามันถูกแดดแล้วตัวมันจะดำอันนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับ
ใช่ ต้องครับ ใช่ครับ
ถ้าเผื่อจะมาสมมติว่าเข้ามาเนี่ยครับนักท่องเที่ยวสามารถจะจอดรถตรงไหนบ้างหัวหน้าบอกเลยครับ
ครับสำหรับการมาเที่ยวชมจะแบ่งเป็น2อย่างก็คือ
ครับ
ไปกับ
ไปกลับ
one day trip นะครับก็คือมาจอดรถ เดินเข้ามาจุดที่ชมกระทิงตรงนี้แล้วก็จะมีกล้องส่องทางไกล
ตรงนี้ ครับ
ให้ส่องดูครับสามารถเอามือถือเนี่ยซูมเข้าไปที่กล้องดูได้
อ่า อ๋อซูมได้
ก็จะถ่ายรูปกระทิงแบบเหมือนกับอยู่ใกล้ๆมัน
ครับ อ๋อเหรอฮะ
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการกางเต็นท์ก็คือมาพักได้
อ๋อกางเต็นท์ได้
ใช่ครับค่าบริการสำหรับชาวไทยก็ผู้ใหญ่30
ครับ
บาทเด็ก20 บาท
หมายถึงเอาเต็นท์มาเอง
เต็นท์เอามาเองครับ
แล้วถ้าเต็นท์ที่นี่มีไหมครับหัวหน้า
มีให้บริการเหมือนกันครับ
มีนะครับถ้าเต็นท์ที่นี่เท่าไหร่
ก็จะเป็นหลาย rate นะครับอาจจะเป็น2คนนอนถึง4คนนอนก็แล้วแต่ไม่เกิน500
อ๋อ เท่าไหร่
บาทนะครับใช่ครับแล้วแต่ราคาครับรวมเครื่องนอน
ไม่เกิน 500 บาทถ้าเต็นท์ที่นี่แต่ถ้าคุณเอาเต็นท์มาเองก็คือ30 บาท
ก็จะเป็น30 บาทแล้วรวมค่าที่กางเต็นท์อีก30 บาทครับ
อ๋อก็60 บาท
60 บาทครับ
ห้องน้ำห้องท่าอาหารค่ำๆมีไหม
อาหารเนี่ยทาง นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยต้องจัดเตรียมมาเองนะครับเราจะไม่ได้มีร้านสวัสดิการให้เพราะว่าเราคำนึงถึงสุขอนามัยของสัตว์ป่าด้วย
อ๋อต้องจัดเตรียมมาเอง ครับ อืม ครับ
ถ้าเราทำเป็นร้านอาหารข้างบนเนี่ยอาจจะมีเรื่องเศษอาหารเรื่องแมลงวันเรื่องอะไรซึ่งกลายเป็นการแพร่เชื้อโรคได้
ครับ อ๋ออันนี้เราควบคุมนะครับแล้วเรื่องขยะหัวหน้าบอกนิดนึง
ขยะก็จะเป็น โครงการของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยจะเน้นเรื่องของการนำสิ่งที่เอาเข้ามากลับออกไป
ครับ โอ้ดีมากเลยนะครับ
นะครับเขาเรียกว่าโครงการขยะคืนถิ่นซึ่งมีทั้งทั่วทั้งพื้นที่ของกรมอุทยานเลยไม่ว่าจะเป็นอุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่า
ครับ ครับ
อะไรที่เราเข้ามาเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราเข้ามาคือต้องเอากลับออกไป
อืม ครับ
นะครับ
พูดง่ายๆนะครับว่าเหมือนถ้าเผื่อเราเข้ามาท่องเที่ยวในเขตอุทยานเนี่ยนะครับ
ใช่ ครับ
สิ่งที่เราจะต้องรักษาสำหรับนักท่องเที่ยวก็ต้องมีถุงมีอะไรไม่รู้แล้วเก็บใส่ถุงแล้วไปส่งในภาชนะที่รองรับเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ ต้องเตรียมถุงพลาสติก ต้องครับ
ถ้าเผื่อจะเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยหัวหน้าครับติดต่อโทรศัพท์อะไรได้ไหม
ก็สามารถติดตามได้ที่เพจของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้านะครับพิมพ์ลงไปใน Google ก็ได้ครับ
ครับบอกเลยฮะ อ๋อพิมพ์เข้าไปใน Google
ใช่ครับก็จะเด้งขึ้นมาเลยครับเป็น
ครับ อ่า
Official ของหน่วยงาน
ครับ อ้าวล่ะครับวันนี้ขอบคุณมากครับหัวหน้าครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดี
อะไรเมื่อกี้
เป็นไงครับมาจากไหนครับ
มาจากสมุทรปราการค่ะ
แล้วเป็นไงเห็นภาพ
เห็นกระทิงไม่เคยค่ะไม่เคยมาวังน้ำเขียวเลย
เคยมาไหม แล้วเป็นไงบรรยากาศ
ลูกอยากมาดูกระทิง
หนึ่งเรื่องโอโซน นะเรื่องกระทิง
อากาศดีมากเลยค่ะ
นะฮะ
ใช
นี่ข่นาดเรียกว่ากลางวันยัง
ยังเย็น
อากาศยังเย็นเลยนะคือว่าที่นี่ประทับใจใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
นะก็ต้องขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ <laughs>